EP 482 กิเลสคือโพธิ โลภโกรธหลงแสนน่ารัก จากข้อความธรรมทั่วไป เราทุกคนต่างมีปีศาจอยู่ภายใน ที่ต้องต่อสู้ เราเรียกปีศาจเหล่านั้นว่าความกลัว ความเกลียดชัง และความโกรธ หากคุณไม่สามารถเอาชนะพวกมัน ได้ถึงแม้จะมีชีวิตถึง100 ปี ก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรม นบตอบ ธรรมที่ฟังดูดีกับธรรมแห่งปัญญาที่มองต่างมุม มันก็จะทำให้เราได้ขยายมุมมอง แจ้งขึ้นได้อยู่นะ ใช่ข้อความนี้ถูกทางโลกมิติที่3และถูกทางโลกมิติที่4ของผู้จะมุ่งไปเป็นเทวดา นางฟ้าใน31ภพภูมิ แต่นั้นไม่ใช่ถูกแห่งธรรมของการพ้นโลกเป็นแน่ คนทางโลกทางธรรม เทวดาควรต้านผลักกำจัดกิเลสนั้นซะ แต่ธรรมผู้พ้นโลกทั้ง31ภพนั้น เขาจะล้อมรวม ยอมรับ เข้าใจไปเลย จริตเราชอบแบบไหน เอาเลย ไร้ถูกผิดในใจตน ดีงามในทุกทาง นั้นมารู้อีกมุมมองหนึ่งของธรรม ผู้พ้นโลกในมิติ 5D กันเถอะ ทำไมต้องต่อสู้ต้านผลัก ปฏิเสธ อยากกำจัด อัตตาของดำฝ่ายมืด โลภโกรธหลง กลัวเกลียดนั้นด้วยนะ ก็เพราะเรายังไม่แจ้งจิตหนึ่งมิติ5บวก เมื่อยังรู้สึกแยกจาก ยังมีดีชั่วบุญบาป เทวดากับมารร้าย ขาวดำมืดสว่าง ชอบไม่ชอบ นรกสวรรค์ ยังมีถูกผิดในใจตนอยู่นั่นเอง วันใดเราแจ้งจิตหนึ่ง ทุกอารมณ์ล้วนเป็นจิตพระเจ้า ดำรงอยู่ในทุก DNA ทุกเซลล์ อะตอม อารมณ์ อากาศ ก็มีสิ่งใดที่นิพพานพระเจ้า ไม่ดำรงอยู่ล่ะ ก็มันไม่ใช่นะสิ เราจะต้านผลักกิเลสที่มีพระเจ้าสถิตอยู่ภายในนั้นได้อย่างไรกัน ความว่างแห่งนิพพานคือมีทั้งหมด รู้ทั้งหมดในความว่างนั้น รู้โลก รู้ธรรม รู้อารมณ์ รู้กิเลส รู้โลกี เรียนรู้เล่นทั้งหมดไปเลย แต่ไม่ยึดติดกับอะไรเลย จิตอิสระดั่งน้ำกลิ้งบนใบบอน จึงพ้นโลกพ้น31ภพเช่นนี้ เดิมเราเป็นพระนิพพานอยู่แล้ว แต่เป็นนิพพานดิบ ดิบและดิบ เพราะข้างบนมันไม่มีอะไรให้เล่น มันนิ่งว่างแต่ทรงพลัง แต่ก็ไร้การสร้างสรรค์ ไม่ขยับขยายตัวเช่นกัน เราจึงต้องลงมาเกิดในมายาโลกนี้ เพื่อเล่นเรียนรู้ในอารมณ์ต่างๆอยู่นี้ไง กิเลสจึงเป็นโพธิ 84,000 อารมณ์จึงเป็นครู เพื่อให้เราได้เรียนรู้ เข้าใจและวางลง หากเรามุ่งแต่ต้านผลัก อยากกำจัดอารมณ์กิเลส ก็คือเรากำลังพยายามโดดเรียน ไม่อยากสอบนั่นเอง แล้วจิตเราจะยกระดับจิตสู่นิพพานสุขสุขและสุขกลับคืนบ้านเดิมได้อย่างไร ที่เรารู้สึกทุกข์ในทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะข้างในเรารู้สึกต้านผลัก ต่อสู้อยากเอาชนะอะไรบางอย่างอยู่มิใช่เหรอ ทั้งอยากเอาชนะทางโลก แล้วเราก็จะพยายามอยากเอาชนะทางธรรมอีก แล้วมันจะต่างอะไรกันแค่ย้ายบทละครจากการยึดชนะทางโลก มายึดชนะทางธรรม มันแค่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจว่าฉันนี่แหละเก่งกาจ สามารถเป็นผู้ชนะมารครูออกข้อสอบได้ ชนะครูก็คือการสอบตก เข้าใจยัง สิ่งที่ชนะคือการกดข่ม อยากกำจัดกิเลส กดข่มจนเสื่อม จนตายด้าน ไร้อารมณ์ อย่างนี้เหรอที่เรียกว่าชนะ มันก็เป็นได้แค่เป็นการเพิ่มเชื้อไฟแห่งอัตตา ความทะนงตน ให้เราได้มีตบะ มีฤทธิ์ เพื่อไปเล่นในบทละครของเทพพรหมผีใน 31 ภพภูมิต่อไปก็เท่านั้น มันไม่ได้สอบผ่านโลกไปจริงๆเสียที่ไหน หลายๆคนก็รู้สึกได้เองนี่ว่า ภายนอกที่ดูนิ่งสงบทรงตบะจนอารมณ์เสื่อมนั้น แต่ภายในคุกรุ่นร้อนรนอยู่ภายใน รอเวลาที่จะปะทุขึ้นมา มันเป็นเพียงหินทับหญ้า และบางคนที่ทรงอารมณ์นี้ หากเขาได้โกรธขึ้นมา ทำไมมันถึงรุนแรงกว่าคนทั่วไปจังนะ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของจิตเขาก่อนว่า จิตนั้นดั่งโคนันทะ มักทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม อยากลืมกับจำ อยากจำกับลืม อยากไม่โกรธยิ่งโกรธ ไม่อยากคิดยิ่งคิดและฟุ้งซ่านเว่นเว้อและวกวน สุดท้ายยิ่งไม่อยากทุกข์จะยิ่งทุกข์ อยากพ้นโลกจึงยิ่งไม่พ้นนั่นเอง การกำจัดกิเลสนั้น พุทธองค์ทรงสอนทั้งทางยาก ง่ายลัดสั้นตรง เมื่อพระพุทธองค์สอนทางง่ายไป ฤาษีโยคีเหล่าพราหมณ์นั้นไม่ฟังไม่พึงใจ จึงต้องเอาทางยากแห่งการกดข่มกิเลสสอนให้เขา เพราะเขาติดความภูมิใจแค่นั้นเอง แมวไม่ว่าสีอะไร ขอให้เขาจับหนูได้เป็นพอ ทำทางยากทางง่าย ขอให้ดับกิเลสได้เป็นพอ การกำจัดกิเลสนั้นจะหักดิบกดข่มอารมณ์ก็ได้ หรือจะเสพสมอารมณ์หมายเข้าใจในกิเลสจนเบื่อ เซ็งเอียนไปเลยก็ดี สุดท้ายมันก็จะคลายอารมณ์ได้เอง เช่นกันไม่ใช่เหรอ หากเราเหนื่อยกับการต่อสู้ต้านผลัก อยากเอาชนะโลภโกรธหลง เขาไม่ได้สักที ก็รักโลภโกรธหลงเขาไปเลยก็ง่ายดีนะ เมื่อเราอยากกำจัดปฏิเสธสิ่งใดสิ่งนั้นยังคงอยู่ทนทานนานปี ข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียว เรียนรู้กิเลสคือโพธิ เขาก็มีมุมน่ารักของเขาอยู่นะ ค้นหาเขาให้เจอ เราก็จะอิสระจากเขาโดยปริยาย โลภที่ไม่เบียดเบียนใคร โลภไปเลย มันจะแปลเปลี่ยนเป็นความขยันที่เป็นพลังบวกได้เอง โกรธที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนกระแทกใคร ด่าใส่กระจก เขียนระบายก็ได้นี่ โกรธนั้นเขาแปลเปลี่ยนไปเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับชีวิตก็ได้เช่นกัน ตัวอย่างหลายคนที่เจริญในหน้าที่การงาน เพราะโดนดูถูก ด่าทอจนทำให้โกรธ จึงฮึดสู้ชีวิตขึ้นมา นี่ไม่ใช่เหรอสิ่งที่เราต้องขอบคุณความโกรธในครั้งนั้น แล้วทำไมเราโกรธ เราก็แค่อยากมีตัวมีตน อยากเป็นคนสำคัญ พยายามชูไม้ชูมือ ฉันโกรธอยู่ งอนเธออยู่นะ สนใจฉันหน่อยสิ ก็อดีตหรืออดีตชาติ เราเคยโกรธมาก่อน เขาเป็นพลังงานเก่าที่ตกค้าง เขาจึงต้องการล้างตัวเองออกมา เราจึงวนโกรธ เพื่อระบายพลังงานเก่านี้ให้ออกมา ยิ่งกดข่มไม่ให้โกรธ เราก็ยิ่งอึดอัด เพียงอนุญาตให้ตัวเองได้โกรธ แบบไม่เดือดร้อนใคร กรรมโกรธได้ปะทุล้างออกมาแล้ว เขาก็จะไม่วิ่งไปต่อคิววนเวียน ทำให้โกรธเช่นนี้อีกเลย และเราโกรธมาแบบนี้หลายหมื่นชาติแล้วนี่ เพียงอนุญาตให้เขาได้ล้างกรรมโกรธเช่นนี้บ่อยๆ เขาก็ค่อยๆหมดกรรมต่อคิวไปเอง เราอยากให้ชีวิตรายวันของเราสุขแบบไหน ก็เพียงต่อกรรมใหม่ ล้างกรรมเก่า ต่อกรรมสุขใหม่ที่ดีๆ ไปเรื่อยๆทุกวัน ต่อแต่นี้ก็ไร้ทุกข์ ไร้กรรมต่อคิวอีกเลย หรือหากต้องการล้างเร็วๆ เพียงอย่าเผลอเข้าไปคิด ปรุงแต่ง อย่าไปใส่พริก ขิงข่า ตะไคร้ ไปใส่ไฟลงไป ให้เป็นกรรมใหม่วนไปต่อคิวอีก ก็ใช้สติเบาๆของความเป็นพุทธะ ความเป็นพระเจ้า เข้าไปแค่ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณและดูความโกรธไปแบบเบาๆ เพียงดูความเกลียดไม่พอใจ ความไม่ได้ดั่งใจ แค่ดูก็ล้างกรรมโกรธนี้ได้อย่างฉมังไปเลย หลงล่ะ หลงที่ไม่เดือดร้อนใคร มันทำให้เรากลับมารัก โอบกอด เห็นตัวเองมีค่า ดีกว่าเป็นโรคซึมเศร้าอยู่นะ เพราะคนที่เขาฆ่าตัวตาย เขาไม่คิดจะรักจะหลงตัวเองเลย และหลงนี้อีกนั่นแหละ หลงจนทุกข์ทนทรมาน ทุกข์จนขยายสุดๆ เราก็อยากแสวงหาสัจธรรมเพื่อพ้นทุกข์ไปเอง นี่เราควรจะขอบคุณความหลงทุกข์กลัว ไม่ใช่หรือ ถ้าเราไม่ทุกข์ไม่หลง ไม่กลัวเกิดแก่เจ็บตายพลัดพราก เราคงไม่คิดจะแสวงหาหนทางหลุดพ้นเป็นแน่ เอ๊ะ แถมอีกนิด วันใดเธอยังเบื่อโลก เซ็งโลก อยากหนีโลก อยากพ้นโลก ยิ่งเบื่อยิ่งอยากหนี เธอยิ่งจะจมย่ำอยู่กับมายาโลกนี้ ไปยาวๆนานๆยิ่งขึ้นนะ เพราะสูตรโคนันทะอีกนั่นแหละ จิตเขามักทำตรงกันข้าม ต้านผลักจะคงอยู่ ยอมรับ เข้าใจเขาจะหายไป วันใดสอบผ่านเรื่องการเบื่อโลก จนยอมรับ เต็มใจ สุขใจ ขอบคุณในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ตรงนี้ ที่นี่ เดี๋ยวนี้ และรู้สึกที่นี่ล่ะคือบ้านของฉัน ก็จะกลับบ้านภายในจริงๆได้เสียที สุขนะจิตปัจจุบัน ไม่ใช่รอคอยจะรอสุขในอนาคตกาล สุขตอนนี้ไม่ใช่รอให้ตายแล้วจึงจะสุข มันเป็นไปไม่ได้ นี่แหละจึงพ้นโลกได้จริง มรณาสติแบบสมดุลกับมรณะเกินพอดี ยิ่งจดจ่อเตรียมตัวตายมากเกินไป มันเป็นการรอคอยความตาย มันจะยิ่งตายยากตายเย็น และการรอคอยความตายนี้เรียกว่าการทนอยู่ มันจะสังกตาย ไร้การสร้างสรรค์ เป็นจิตเบื่อที่เห็นแก่ตัว ในด้านจิตวิญญาณที่แปลว่า เธอช่างเสียเวลาเสียชาติเกิด ไม่ยอมขยับจิตแห่งการเรียนรู้สร้างสรรค์อะไรเลย จิตที่ว่างๆเชิงลบ ที่เบื่อหน่ายเซ็งโลก ไร้กระตือรือร้น ไม่มีพลังชีวิต ความสดชื่น ไร้การสร้างสรรค์ สิ่งนี้เรียกว่านิวรณ์ ไม่ใช่นิพพาน เข้าใจตรงกันแล้วนะ เธอต้องเข้าใจให้ชัดเจนก่อนว่า สุขปัจจุบันอนาคตจึงสุข เพราะเธอได้กำหนดเสกณจิตปัจจุบันเข้าไปเสียแล้ว เบื่อโลกณจิตปัจจุบัน ตายไปคือยิ่งเบื่อ วนเบื่อ เบื่อนี้จิตจึงหนัก หนัก หนักนี้จึงสอบไม่ผ่าน จึงไม่อาจพ้นโลกได้ วันใดเธอยอมรับ เข้าใจและสุข พระพุทธคือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้สุข และผู้เบิกบาน ยอมรับได้ จิตจึงสุข และสุขนี้เขาเบา เบา เบาจนลอยพ้นออกจากโลกมายา สอบผ่านกลับบ้านเดิมไปได้เลย ด้วยรัก ผมนพอัศวะ วันที่ 29 เดือน 9 2024